อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลาย หน้า 1266 เรื่อง เหตุที่จะทำให้พระศาสนาเจริญมั่นคงอยู่นาน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย ที่เมื่อพระตถาคตปรินิพพานแล้ว พระสัทธรรมจะไม่ตั้งอยู่นาน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย ที่เมื่อพระตถาคตปรินิพพานแล้ว พระสัทธรรมจะตั้งอยู่นาน พระเจ้าข้า ดูก่อนพราหมณ์ เพราะไม่มีการทำให้เจริญ เพราะไม่มีการกระทำให้มาก ซึ่งสติปัฏฐานทั้งสี่ ในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว พระสัทธรรมย่อมไม่ตั้งอยู่นาน แต่พราหมณ์เอ่ย เพราะมีการกระทำให้เจริญ เพราะมีการกระทำให้มาก ซึ่งสติปัฏฐานทั้งสี่ ในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว สัทธรรมย่อมตั้งอยู่นาน เป็นสิ่งที่เป็นไปเพื่อความตั้งอยู่ในความไม่เลอะเลือน ความไม่สูญหาย แห่งพระสัทธรรม ภิกษุทั้งหลาย เราไม่มองเห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่ง ต่อเมื่อความไม่ประมาทนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลไม่ประมาทแล้ว กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดอยู่แล้วก็เสื่อมสิ้นไป เอวัง
อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ ฟังสองนัยยะ อันแรกมีคนถามพุทธเจ้าว่าเหตุแห่งความเจริญหรือความเสื่อมของพระศาสนาหลังพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว มันมีด้วยเหตุเพียงเท่าใดพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้าไม่เจริญสติปัฏฐานสี่อันนี้เป็นความเสื่อมถ้าช่วยกันเจริญสติปัฏฐานสี่ อันนี้เป็นเหตุของความเจริญ อันที่สองท่านตรัสว่าท่านไม่เห็นธรรมอื่นใดที่จะเป็นไปเพื่อความเจริญและความไม่เสื่อม เท่ากับเรื่องของความไม่ประมาทอันนี้ท่านก็ยกในเรื่องของความไม่ประมาท ลักษณะของผู้ไม่ประมาทท่านก็ตรัสไว้ว่าก็คือผู้ที่มีสตินั่นเองเหมือนกับที่เราทำเมื่อสักครู่นี้การที่เราฝึกสติอยู่เนืองๆฝึกอยู่กับความเป็นปัจจุบันชื่อว่าเราไม่ประมาท อันนี้ก็เป็นความเจริญพระศาสนา ท่านพูดไว้ในยะอื่นในสถานที่อื่นกับบุคคลอื่นอีกนั่นก็คือ ท่านบอกว่าต้องให้เป็นผู้ฉลาดในอายตนะ และเป็นผู้ฉลาดในปฏิจจสมุปบาท อันนี้จะเป็นความเจริญเป็นความมั่นคงตั้งอยู่อย่างถาวรและเป็นประโยชน์ต่อมหาชนเป็นอันมาก อีกอย่างหนึ่งท่านก็ตรัสไว้ว่า ต้องจำบทพยัญชนะกันมาถูกความหมายถูกอธิบายกันถูกต้องนะอย่างที่สองภิกษุต้องเป็นผู้ว่าง่ายอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่น อย่างที่สามภิกษุผู้เป็นเถระแล้วต้องไม่เป็นผู้นำใน ทางซามต้องมุ่งหน้าไปในกิจแห่งวิเวกธรรมปรารภความเพียร เพื่อให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุอย่างต่อไปก็ภิกษุที่เป็นเถระแล้วต้องขยันถ่ายทอดบอกสอน เนื้อความนั้นๆแก่ชนทั้งหลายเพื่อไม่ให้ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไปจากสี่นัยยะที่ ยก ขึ้นมาเราจะเห็นว่าความเจริญความเสื่อมของพระศาสนาอยู่ที่ข้อประพฤติปฏิบัติ ของพุทธบริษัททั้งหลายนั่นเอง ต้องประพฤติปฏิบัติในมรรคมีองค์8คือในส่วนของสติปัฏฐาน4ต้องฝึกเป็นผู้ที่มีสติไม่ประมาท ต้องฝึกในเรื่องของความเป็นผู้ฉลาดในอายตนะในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท นั่นก็คือ พุทธบริษัทมีการประพฤติปฏิบัติธรรมหรือชนเหล่านั้นมีการประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองถึงจะเป็นความเจริญ เป็นความมั่นคงของพระศาสนาเป็นความ ที่ศาสนาจะมีอายุยืนยาว และอีกนัยยะหนึ่งท่านก็พูดถึงเรื่อง บทพยัญชนะคือสิ่งที่ทรงจำกันมาต้องทรงจำกันมาถูกไม่ใช่ไปทรงจำคำของบุคคลเหล่าอื่นต้องทรงจำคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ถ่ายทอดคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อๆไป เพื่อไม่ให้ขาด อาจารย์ผู้สอนกันต่อๆไปความเจริญเจริญกันด้วยตัวมนุษย์ที่ถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่นและตัว ภิกษุต้องไม่เป็นผู้นำในทางที่ไม่ดี และต้องเป็นผู้ที่ว่าง่ายสอนง่าย เพราะตัวผู้นำศาสนาถ้าเป็นผู้ที่ไม่ดีแล้วศาสนาก็จะเจริญต่อไปไม่ได้เช่นกัน ทั้งหมดที่กล่าวมาเราจะไม่เห็นผู้เจ้าบอกในเรื่องของวัตถุสิ่งของ หรือว่าเหตุอื่นๆนอกเหนือจากนี้เพราะฉะนั้นถ้า เราใช้ภูมิปัญญาของความเป็น พุทธะหรือผู้ที่เป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง และเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลาไม่ว่าประเทศบ้านเมืองจะเจริญไปขนาดไหนก็ตาม ถ้าเราประพฤติตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านทรงตรัสเอาไว้ความต้องการของเราที่ต้องการเห็นพระศาสนา มีอายุยืนยาวมั่นคงมีความเจริญตั้งอยู่นานก็จะเป็นความสำเร็จลงได้แต่ถ้าเราไปทำเหตุอื่นที่ ท่านไม่ได้ตรัสไว้นั่นก็ชื่อว่าไม่ได้สร้างเหตุเพื่อความเจริญเพื่ออายุของพระศาสนา